สวัสดีครับผม วันนี้พาพี่น้องมา ปลูกมันนะครับ นี่น้ำมันที่เราอ่า ฝักไว้นะผมเราจะมาปลูก นี่ฝนตกนะผมฝนตกเมื่อคืนวางช่วงตีสามตีสี่ ดินกับซุ่มแน่จักหน่อย แปลงนี้เคยขวด ได้หมื่นห้า ไปนี่ตกมาได้หาพันนะผม หายไป เกินครึ่งเลยนะครับ เนื่องจากราคามันมัน ลงนะครับผมปีนี้ นี่เราใส่รถ อีเขียวหน่อยนะครับในการยกล่อง ดินแบบ พอดีนะครับผมฝนตกใส่เมื่อคืน หมองนี้เป็นดินทรายนะครับ เบิ่งอีเขียว ยกล่องมันนะครับผม อันนี้เป็น รถไถจอห์นเดียนะครับ สามศูนย์สามหก อี เพื่อนสงสัยฝนตกอ่า อาจจะแห้งเติบอยู่ทางนี้ เบื้องขนาดของร่องมันนะครับ ขนาดของคู่มัน ที่นี่ราคามันลงหลายนะครับ เดี๋ยวอยู่บาทกว่าๆบาท ห้าสิบตังค์ ทางอื่นนี่เป็นยังไงกันแน่เนาะ ใครแน่ตามีรถเป็นของเจ้าของนะครับถ้าบ่มีเนี่ยโอ้ จ้างข้าเจ้านี่ก็คือเสียนักอยู่นะครับ จอห์นเดียสามศูนย์สามหก อี นะครับผม คอยไปกอขึ้นมาอีกคู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวยก ร่องแล้วกินเขาแล้วเดี๋ยวก็สิได้ปลูก ผู้ยกก็ยกไปน้ำแล้วครับผมที่นี้ ผู้ปลูกก็ปลูกที่นี่ครับ ไปครับผมเดี๋ยวกินข้าว กินน้ำที่นี่สิได้ปลูกนะครับเดี๋ยวสิย้ายลำมันแล้ว ฝั่งนี้ก็สิเป็นหน้าเขานะครับผม ฝนตกใส่ก็เริ่มงามแน่ แต่ถ้ามีน้ำหง
ไม่ไม่ไม่
พอปานใดหรอกครับผมเอาเจ้าแจ้น้ำก็ได้
เขาได้เสีย
บรรยากาศเถียงนานะครับผม นี่ครับผมหมอกินข้าวห้องกับปู สาดนะผมนั่งกิน วันนี้ก็ได้ทอดปลาเมื่อคืนนะแล้วครับผม ทอดปลาตะเพียนนะผมกินกับตำบักหุ่ง
ลูกวิเจ็บน้อยหนึ่ง
เดี๋ยวขออนุญาตบัตรครับกินข้าวกินน้ำก่อนนะครับผม
แก้ขาง โอ้ย อุ้ยอย่างหน่อย
กินข้าวกินน้ำแล้วนะครับผม เริ่มย้ายลำมันแล้วครับที่นี่ ฟ้าวน้ำฟ้าน้ำฝนนะครับ คุณครับ แหลมาเลย ฝนกับที่ตกเพราะฝน มันก็ปลูกได้ หาหกข้องนะครับ รถไถยังยกล่องท่านแล้วอยู่คุณ ค่าจ้าง กับแพงครับผมปีนี้ ตกลำละบาทนะครับผมเสือสีชมพู เลือกเอาว่าสันว่า ลำละบาทกับให้นอนเล่นเกมอยู่เฮือนเสียวแนวใด <laughs> จำใจละครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลูกมันจะข้าวนะครับผม เดี๋ยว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 มาถ่ายให้เบิ่งใหม่ เนื้อที่ประมาณสองไร่นะครับบ่หลายแปลงนี้ นี่ก็ปลูกแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับผม มาถ่ายให้เบิ่งที่นี่ครับผมปลูกแล้ว นี่ก็เป็นแนวทางการเกษตรนะผมสำหรับผู้ใดที่เฮ็ดงานอยู่นะครับผม คือจังกันกับผมนี่แหละครับผมผมก็เฮ็ดงานไปนำ เลี้ยงปลาไปนำนะครับเฮ็ดกับการเกษตรไปนำนะครับ คือ เศรษฐกิจคู่มือนี่เขาต้องมี แนวทางสำรองนะครับผม มันบ่แน่บ่นอนนะครับ เกิดมือดีขึ้นดีเพิ่นเลิกจ้างเฮาขึ้นมาสิเฮาก็ยังพอมี อ่า สองทางแนวทางนะผม พอได้ไปต่อนะครับผม แม่นผู้ใดเฮ็ดงานอยู่กะ อาจจะเลี้ยงปลาคือผมนี่เป็นอาชีพเสริมได้นำนะครับมันก็ บ่ได้เลี้ยงยากหยังมากมายนะผมเลิกงานมากก็มาดูแลมาเบิ่ง คือผมนี่ก็ อาทิตย์หนึ่งนะผมให้กลับมาบ้านเทื่อหนึ่งจังไดมาเบิ่งมาแยง บางเทื่อมันก็เบิ่งทันบางเทื่อมันก็ เอาบ่อยู่พวกหญ้าพวกหยังนะครับผม คือว่ามันก็ค่า ค่างานประจำอยู่ยังบ่ได้ออกมาเฮ็ดเอ่อเกี่ยวกับการเกษตรแบบเต็มโตนะครับ เสร็จเรียบร้อยกำลังขนของขึ้นรถกลับบ้านแล้วครับที่นี่ สำหรับผู้ใดที่ ชื่นชอบนะผมแนวทางทางการเกษตร ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ